ครับวันนี้ก็มาชวนน้องๆคิด แล้วก็มาเล่าให้น้องฟังว่าวันนี้ประเทศไทยเราอยู่ในสงครามการล่าอาณานิคมแบบไม่ใช้กำลังในโลกดิจิตอลวันนี้พอโลกมันเปลี่ยนเร็วครับสิ่งสำคัญคือเราต้องรู้ว่าเรามีคุณค่าอะไรกับโลกใบนี้ เราจะเอาตัวเองไปอยู่จุดไหนของโลกใบนี้ มากกว่าว่าเราทำอะไรได้ มันควรรู้ว่าสิ่งที่เราทำได้เป็นประโยชน์ต่อใครแล้วเราควรจะไปอยู่ตรงไหน อันนี้ต่างหากคือสิ่งที่สำคัญกว่าว่าทำอะไรได้
จริงๆ เรื่องเทคโนโลยีกับเรื่องอะไรแบบนี้ครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเราสามารถมองทั้งในเรื่องเทคโนโลยีโดยตรงแล้วก็เรื่องธุรกิจอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Green Tech หรือว่าเรื่องของ Data แล้วเราสามารถเอามาผนวกกับเทคโนโลยีแล้วมันจะสร้าง Impact ได้อย่างมากมายเลยครับ
ที่พี่เฟิร์สเขาบอกว่าเกี่ยวกับเรากำลังอยู่ในสงครามประเทศไทยกำลังอยู่ในสงครามที่เป็นสงครามที่เราไม่เห็นเลือดวัฒนธรรมบุกเข้ามาครับเศรษฐกิจของเราไหลออกไม่ว่าจะไปทางอเมริกาหรือไปทางจีนเริ่มจากการค้าขายก่อนครับสั่งของจากออนไลน์แล้วก็ส่งของไป เดลิเวอรี่ไปง่ายๆครับทำให้ผู้ใช้เยอะขึ้นและเป็นโปรแกรมหรือเป็นอะไรของไทยเราเองครับเราจะได้ไม่ต้องเสียเงินออกไปจากประเทศอีกครับเราจะได้มีเงินไปพัฒนาประเทศเพิ่มขึ้นครับผม